สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,568.33 จุด ลดลงไป 17.85 จุด หรือว่าติดลบไป 1.13% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 72,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มการแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ICT ค้าปลีก ขนส่ง แล้วก็กลุ่มอาหาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ SVH ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 12.86% ก็ได้แรงหนุนจากการที่ BDMS นั้นประกาศทำ Tender Offer เข้าซื้อหุ้น SVH แล้วก็จะนำออกจากตลาด โดยจะเข้าซื้อที่ราคา 480 บาทต่อหุ้น ทางด้านของ RJH ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.57% WPH บวกขึ้นมา 8.84% PR9 บวกขึ้นมา 3.36% ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส 3 ของปี 65 นี้จะกลับมาเติบโตได้ดีจากช่วงของไฮซีซั่น ทางด้านของ ASAP วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.85% ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 65 นี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ก็ได้แรงหนุนจากการเปิดเมือง ซึ่งก็จะช่วยให้ยอดใช้รถเช่านั้นเพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของสามารถคอร์ปอเรชั่นวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.56% ก็ได้แรงหนุนมาจากที่การร่วมมือกับบริษัทซิกป้าในการเดินเครื่องยิงเลเซอร์โค้ดภาษีสรรพสามิตของเบียร์ปั๊ม e-Stamp ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนให้ผลประกอบการของสามารถนั้นมีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาได้ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ JTS ราคาหุ้นติดลบไป 6.67% ก็ราคานั้นมีการปรับลงตามคริปโตเคอเรนซีที่ร่วงลงมาอีกครั้งหนึ่ง เช่นเดียวกับทางด้านของ AJA ราคาหุ้นติดลบไป 5.88% ก็ราคาที่ปรับลงมานั้น ก็เป็นไปตามราคา Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่ปรับลดลงมา ส่วนทางด้านของ CWT ราคาหุ้นนั้นติดลบไป 2.13% แล้วก็ ZIGA ติดลบไป 5.08% ซึ่งเหตุผลในการปรับลงก็เช่นเดียวกัน ก็คือราคาคริปโตเคอเรนซีที่มีการปรับตัวลดลงมา ทางด้านของ JMart ราคาหุ้นติดลบไป 5.56% JMT ติดลบไป 3.93% Singer ติดลบไป 4.84% ก็ส่วนหนึ่งนั้นนอกจากเป็นเรื่องของกระแสของกัญชงแล้ว ก็ยังมีประเด็นลบเฉพาะตัวที่เกี่ยวข้องกับผู้ถือหุ้น ซึ่งก็มากดดัน sentiment การลงทุนของหุ้นในกลุ่ม JMart ให้มีการปรับตัวลดลงมาในวันนี้ ทางด้านของ True ราคาหุ้นติดลบไป 3.77% แล้วก็ DTAC ติดลบไป 2.73% ซึ่งก็มีความเห็นมาจาก CEO ของ Telenor นั้นก็มองว่าการควบรวมกันระหว่าง True กับ DTAC นั้นไม่ได้เป็นการลดการแข่งขัน แต่ตรงกันข้ามแล้วน่าจะเป็นการเพิ่มการแข่งขันในระดับโลกขึ้นมาอีกด้วย ทางด้านของ S-Flex วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 4.81% ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากช่วงก่อนหน้านั้นเก็งกำไรในส่วนของผลประกอบการครึ่งปีหลังที่จะเข้าสู่ช่วงของ High Season ทางด้านของ Vice ราคาหุ้นติดลบไป 6.25% ก็เป็นการถูกขายทำกำไรหลังจากช่วงก่อนหน้านั้นเก็งกำไรผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี65ที่น่าจะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ แล้วก็ยังมีการ spin off บริษัทย่อยเข้าตลาดอีกด้วย ทางด้านของ iNet ราคาหุ้นติดลบไป 8.26% ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไร หลังจากที่เมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นมาแรง หลังได้รับอานิสงส์การที่ภาครัฐนั้นยกเว้นภาษี Data Center ทางด้านของ STGT ราคาหุ้นติดลบไป 3.55% ก็ถูกขายกันออกมาหลังจากที่มีการหลุดทางด้านของดัชนี SET50 ในรอบครึ่งปีหลังของปีนี้ ทางด้านของ PSL ราคาหุ้นติดลบไป 4.17% ก็เป็นการปรับตัวลงตามดัชนีค่าระวางเรือที่มีการร่วงลงมา ส่วนทางด้านของ CPH ราคาหุ้นติดลบไป 12.82% CPL ติดลบไป 9.39% PRG ติดลบไป 6.08% CMR ติดลบไป 6.58% NFC ติดลบไป 9.86% สุธาติดลบไป 7.86% แล้วก็ RSP ติดลบไป 6.67% ซึ่งหุ้นต่างๆเหล่านี้ที่มีการปรับตัวลงมาแรงก็น่าจะเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากช่วงก่อนหน้าหุ้นต่างๆเหล่านี้ปรับตัวกันขึ้นไปแรง อีกทั้งวันนี้ก็ยังไม่ได้มีข่าวประเด็นลบที่มีนัยสำคัญแต่อย่างใด ก็จึงคาดว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ